มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ เตือนเกษตรกรเฝ้าระวังโรคแมลงศัตรูที่ติดไปกับท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เตือนเกษตรกรเฝ้าสี่โรคแมลงศัตรูพืช กรมส่งเสริมการเกษตรเตือนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในทุกภาคของประเทศไทย ให้เฝ้าระวังการระบาดของโรคและแมลงที่ติดไปกับท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เนื่องจากปัจจุบันอยู่ในช่วงที่มีการปลูกมันสำปะหลังปลายฝน หรือฤดูแล้ง ได้แก่โรคใบด่างมันสำปะหลัง โรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง เพี้ยแป้ง และเพี้ยหอย โรคใบด่างมันสำปะหลังสาเหตุของโรคเกิดจากเชื้อไวรัสศรีลังกาคาสวะโมเสสไวรัส มีแมลงหวี่ขาวยาสูบเป็นพาหนะ ความเสียหายจากโรคจะทำให้มันสำปะหลังไม่สร้างหัวสะสมอาหารหรือหัวมีขนาดเล็ก ซึ่งอาจจะทำให้ผลผลิตนั้นลดลง กรมส่งเสริมการเกษตรแนะวิธีการป้องกันกำจัดดังนี้ หนึ่ง ปลูกมันสำปะหลังที่ปลอดโรคและเป็นพันธุ์ที่ทนทานโรคใบด่างมันสำปะหลัง ได้แก่พันธุ์ระยอง เจ็ดสอง เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ และห้วยบง หกสิบ สอง ไม่ควรปลูกพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรคใบด่างมันสำปะหลัง ได้แก่ระยอง หนึ่งหนึ่ง และ ซี เอ็ม อาร์ สี่สามศูนย์แปดแปดเก้า สาม สำรวจแปลงมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมอ หากพบต้นที่เป็นโรคกระจายทั่วแปลงให้ทำลายทั้งแปลง หากพบโรคเป็นหย่อมให้ทำลายเฉพาะต้นที่เป็นโรค สี่ ทำลายต้นมันสำปะหลังที่แสดงอาการของโรคใบด่างด้วยสามวิธี ได้แก่วิธีฝังกลบ วิธีใส่ถุงใส่กระสอบ และวิธีบดสับ และ ห้า กำจัดแมลงหวี่ขาวยาสูบ ถ้าพบแมลงหวี่ขาวยาสูบ ระยะตัวอ่อนมากกว่า สอง ตัวต่อใบ ซึ่งเป็นระดับที่ระบาดเกินระดับเศรษฐกิจ ให้พ่นด้วยสารกำจัดแมลงตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร โรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง สาเหตุของโรคเกิดจากเชื้อไฟโตพลาสมา มีเพี้ยจักจั่นเป็นพาหะ และต้นสาบม่วงเป็นพืชอาศัยของโรคพุ่มแจ้ ลักษณะอาการคล้ายกับการทำลายของเพี้ยแป้ง กรมส่งเสริมการเกษตรแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดดังนี้ หนึ่ง ใช้ท่อนพันธุ์ที่ปลอดโรคจากแหล่งท่อนพันธุ์ที่ยังไม่มีการระบาด สอง ระยะหนึ่งเดือนหลังการปลูกหากพบต้นแยกยอดเป็นพุ่มผิดปกติให้ถอนทิ้ง สาม ระยะสี่เดือนหลังปลูกหากพบต้นที่แตกยอดพุ่มให้หักกิ่งต่ำ จากบริเวณยอดพุ่มประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ให้ทิ้งและพ่นสารกำจัดแมลงทั้งแปลง เนื่องจากโรคนี้สามารถ ถ่ายทอดได้โดยแมลงพาหะ เช่นเพี้ยจักจั่น สี่ กำจัดวัชพืชทั้งในและรอบแปลงโดยเฉพาะต้นสาบม่วงที่เป็นพืชอาศัยของโรค และ ห้า บำรุงต้นมันสำปะหลังให้แข็งแรงด้วยการให้ปุ๋ยน้ำและปรับปรุงดินอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้เน้นย้ำให้เกษตรกรหมั่นสำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมอ หากพบการระบาดในการดำเนินการควบคุมและกำจัดป้องกันกำจัดก่อนที่จะระบาดรุนแรง หรือสามารถขอคำแนะนำได้ที่เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้าน จบข่าว กรมส่งเสริมการเกษตรข่าว